สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่35นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อเสงนะครับ วัดประจันตคามนะครับ เป็นรูปถ่ายสองหน้านะครับ หลวง พ่อเสงวัดประจันตคามนะครับ พระปราจีนบุรีนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่ามาเลยนะครับ หลวงพ่อเสงนะครับสองหน้านะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ อยุธยานะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปี29นะครับ พ่อฤาษีลิงดำวัดท่าทรงนะครับ ปี29นะครับ หลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลังตาแผ่นดินนะครับ นี่ครับ มีลงรักปิดทองมานะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ครับ สวยเดิมนะครับ ลมดำเต็มๆเลยครับ ต่อโค้ดครับ ปี36นะครับ รุ่นบารมีท่วมท้นนะครับ หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็น หัวใจนะครับ เหรียญรูปหัวใจนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวัยนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับ วัดปีดารามนะครับ ปี38นะครับ หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับเนื้ออัลปาก้าปี38นะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับ ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันรุ่นแรกนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็น เป็นหนุมานนะครับ เป็นหนุมานนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หนุมานเนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อ พิบูลนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็น คล้ายๆหนังเสือนะครับแล้วก็มีจานยันนะครับ เป็นรูปถ่าย พร้อมเลี่ยมเลยนะครับหลวงพ่อพิบูลนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับรุ่น ถิ่นกำเนิดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญหล่อ โบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับ โลหะอมเขียวอม แดงนะครับนี่ครับ หมายเลข13ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญ ใต้นะครับ หลวงพ่อดีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดีจังหวัดนราธิวาสนะครับนะครับเป็นเหรียญใต้นะครับจังหวัด นราธิวาสนะครับนี่ครับคมชัดนะครับ หลวงพ่อดีนะครับ นราธิวาสนะครับนี่ครับ เหรียญคมชัดนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดปักไม้ดำนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่วรพจน์นะครับ นี่ครับ รุ่นมหาอุดนะครับวัดจุมพลนะครับฝังตะกรุดนะครับ ปู่วรพจน์นะครับ รุ่นมหาอุดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลข17นะครับเป็นหลวงปู่วรพจน์เหมือนกันนะครับ รุ่นมหาอุดเหมือนกันครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับฝังตะกรุดนะครับ ขอนแก่นนะครับ หมายเลข18นะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข19นะครับเป็น เหรียญพระเจ้าตากนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ปี17นะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปี17นะครับ หมายเลข20ครับเป็นพระเลี่ยงครับ เป็นพระเลี่ยงนะครับเนื้อออกสีขาวๆครับ เป็นพระเลี่ยงเนื้อดินนะครับ หมายเลข21นะครับเป็น พระกิ่งนะครับหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะครับนี่ครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ200 บาทนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะครับพร้อมเลี่ยม200 บาทนะครับ หมายเลข22ครับเป็นพระพิฆเนศนะครับ ไม่ทราบที่นะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับ มีฝังพลอยด้วยนะครับ เป็นโลหะนะครับ หมายเลข23ครับเป็น สมพระผงลูกเหมือนเจ็ดป่าช้านะครับหลวงพ่อจำเนียรนะครับ หลวงพ่อจำเนียรนะครับนี่ครับมีฝังพลอยนะครับจังหวัดกระบี่นะครับ หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือนะครับจังหวัดกระบี่เลี่ยมเดิมนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เป็นคล้ายๆซุ้มกอปี19นะครับ รุ่นพิเศษสร้างมณฑปนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ หมายเลข25นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อนายนะครับ เต่าหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับเนี่ย ปั๊มขยื่นขยื่นนะครับ เต่าหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ หมายเลข26ครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่ชอบนะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่าครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ชอบนะครับ จังหวัดเลยนะครับพระ ลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น เหรียญหล่อสำเร็จลุนนะครับ เหรียญหล่อสำเร็จลุนนะครับด้านหลังมีจานนะครับเนี่ยครับ แข้งจะเห็นมีรอยจานนะครับ สำเร็จลุนหลังจานนะครับ มีจานนะครับ หมายเลข28ครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปี2500นะครับนี่ครับหลังเป็นหลวง ปู่สุขนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อตาบรุ่น2นะครับเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงรุ่น2นะครับ 30นะครับ เป็นเหรียญ พระอาจารย์ถึงนะครับนี่ครับ พระอาจารย์ถึงวัดงิ้ว2520นะครับ พระอาจารย์ถึงวัดงิ้วนะครับ2520นะครับพระจังหวัดชัยนาทนะครับ อาจารย์ถึงวัดงิ้ว2520นะครับ สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเพียงก่อนครับขอบคุณครับ